เป็นเรื่องความคืบหน้าของโทรศัพท์ ของบังแจ็คนะครับ ขอเรียนให้ทราบว่าเรื่องนี้ สืบเนื่องมาจากคุณแม่ของคุณแตงโมนะครับ ได้เป็นคนที่ส่งมอบโทรศัพท์นี้ไปด้วยตัวเองนะครับ ไปให้ทางบังแจ็ค เมื่อประมาณเกือบสามปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ เป็นเหตุทำให้คุณบังแจ็คนะครับ ได้ทำภารกิจหนึ่งนะครับ ก็คือการกู้ไฟล์ซึ่งถูกลบไปหลายไฟล์นะครับ แล้วก็ทั้งรูปภาพแล้วก็วิดีโอ ซึ่งในขณะนั้นเองเนี่ย หลายคนอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย แต่ก็ได้ทราบ แต่ก็ควรจะทราบได้ว่า เป็นขั้นตอนที่คุณแม่ของคุณแตงโมยินยอมเองที่ส่งไป ไม่ได้เกิดจากการที่พวกเราไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เป็นการยินยอมระหว่างคุณแม่กับบังแจ็ค ที่ตัดสินใจเอาโทรศัพท์ ของคุณแตงโมไปให้บังแจ็ค และเรียนให้ทราบว่าพยานหลักฐานนี้ก็ไม่ควรจะเป็นเรื่องที่ผิดปกติอย่างไร เพราะว่า เรื่องดังกล่าวนี้ทางตำรวจได้เคยนำโทรศัพท์ไปอยู่กับทางตำรวจเองอยู่แล้วนะครับ เกือบเจ็ดสิบวัน แล้วมีการส่งมอบคืน เมื่อส่งมอบคืนแล้วพบว่า ข้อมูลในโทรศัพท์อาจจะมีปัญหาในการถูกลบ จึงเกิดกระบวนการที่สองนะครับ จึงเกิดกระบวนการที่สองที่มีการส่งมอบโทรศัพท์เครื่องนี้ให้กับทางบังแจ็คโดยตรง อยู่เกือบสามปีนะครับ จนกระทั่ง สิ่งที่เราได้มีโอกาสประสานมาในช่วงเวลาที่ผ่านมา พบว่ามีข้อมูลที่น่าสนใจ หลายประเด็นโดยเฉพาะการพิสูจน์ทราบว่าข้อมูลเหล่านั้นมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราได้พิสูจน์จาก พิกัดของโทรศัพท์เทียบกับ จี พี เอส ของเรือ สองอย่างนะครับ แล้วเราก็ได้พบความจริงว่ามีความ สอดรับ ลื่นไหลในเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วก็ทำให้เราเห็นพิรุธอยู่หลายประเด็นนะครับ และเราก็ได้พบว่าบังแจ็คมีความจริงใจนะครับ ที่จะให้ข้อมูลและให้ความร่วมมือจากการให้ข้อมูล โดยข้อมูลใด ที่ทางคุณบังแจ็ค ได้กู้ขึ้นมา เขาก็จะแจ้งว่ากู้ขึ้นมา แต่ไม่สามารถตอบได้ว่าที่มาก่อนกู้มานั้นคืออะไร ในกรณีที่ไฟล์ใดที่มีการว่อนตามเน็ต ก็ปรากฏว่าสิ่งใดที่ไม่ใช่เกิดจากบังแจ็คเขาก็ชี้แจงนะครับ ในขณะเดียวกัน สิ่งที่เขาเห็นว่าไม่ได้เกิดจากไฟล์กู้มาเป็นไฟล์ต้นฉบับจากในโทรศัพท์เขาก็แจ้งให้ทราบเช่นเดียวกัน บางไฟล์เขาก็บอกให้ระมัดระวัง ก็แปลว่า ข้อมูลที่จากบังแจ็ค ที่ผ่านมาเราผมไม่ได้รับเองนะครับ ได้มีการกลั่นกรองโดยคุณหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์ติดต่อกันเป็นเวลาสามปี แล้วก็คุณหมอธวัชชัยไม่ได้ ดำเนินการเอาข้อมูลให้กับพวกเราเพียงเพราะว่าเชื่อบังแจ็คนะครับเป็นเพราะว่าตรวจสอบข้อมูลแล้วมีความ สอดรับกับ จี พี เอส จึงได้มีกระบวนการมาศึกษาเรื่องข้อมูลโทรศัพท์ของบังแจ็คโดยตรง ทางบังแจ็คเองก็เห็นว่าพวกเรามีความจริงใจนะครับในการไขคดีนี้ให้ปรากฏ ก่อนที่กรมสอบสวนคดีพิเศษจะมารับหน้าที่ต่อนะครับก็ได้แจ้งต่อทางสาธารณะ นะครับไปแล้วว่า ถ้ามีบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ มารับโทรศัพท์ที่อเมริกาบังแจ็คพร้อมจะมอบให้คือคุณหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์หรือผมคนใดคนหนึ่งไปที่สหรัฐอเมริกาก็จะมอบให้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษ และครั้นเมื่อกรมสอบสวนคดีพิเศษ นะครับได้พิจารณาออกเลขสืบสวน คดีว่าด้วยเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่หรือการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐในคดีการสืบสวนสอบสวนคดีแตงโมนั้นมีการกระทำที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือไม่ ได้มีการประสานมาโดยตลอดนะครับกับคุณหมอธวัชชัยกับบังแจ็คว่า พร้อมจะให้ความร่วมมือในทุกวิถีทางและพร้อมจะส่งมอบโทรศัพท์ที่ได้รับมาอย่างถูกต้องจากคุณแม่ส่งไปให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อเป็นประโยชน์แห่งคดี นี่ก็แสดงให้เห็นว่ามีความจริงใจที่จะนำข้อมูลนี้นะครับที่สามารถพิสูจน์ได้จากเครื่องนะครับไม่ต้องมีการ สงสัยหรือมีการถกเถียงกันอีกต่อไปเพราะทางรัฐสามารถสืบข้อเท็จจริงจากโทรศัพท์เครื่องนี้ได้และสามารถพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่บังแจ็คพูดตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเป็นจริงหรือเท็จนะครับ เราก็ เห็นว่าบังแจ็คมีความจริงใจและยังเชื่อมั่นอยู่ว่าข้อมูลที่เขาให้เราในช่วงที่ผ่านมานั้นเป็นข้อมูลจากเครื่องโทรศัพท์เครื่องนี้อย่างตรงไปตรงมา สิ่งที่พิสูจน์ได้ชัดที่สุดก็คือเมื่อกรมสอบสวนคดีพิเศษได้ตัดสินใจว่าต้องการโทรศัพท์เครื่องนี้ จากบังแจ็คนะครับบังแจ็คก็ไม่รีรอนะครับพร้อม แสดงเจตนาที่จะให้เครื่องนี้กับ กรมสอบสวนคดีพิเศษ แต่เมื่อเห็นว่า กระบวนการที่ทางราชการจะไปที่สหรัฐอเมริกานั้นต้องใช้งบประมาณต้องใช้รายจ่ายและรวมถึงต้องติดต่อทางราชการเป็นขั้นเป็นตอน อาจจะทำให้เกิดความล่าช้าหรือเสียงบประมาณโดยไม่จำเป็นนะครับคุณหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์ ก็เลยตัดสินใจเดินทางไปเองด้วยงบประมาณของตัวเองนะครับไปรับโทรศัพท์เครื่องนี้ และเมื่อตัดสินใจเช่นนั้นแล้วก็ไม่แตะโทรศัพท์อีกเลยนะครับ โดยเฉพาะคลิปวิดีโอสองคลิปหลัง ผมยืนยันว่า เป็นคลิปที่บังแจ็คได้โชว์ขึ้นไลฟ์สดนะครับใน การเข้าในเพจของคุณหมอธวัชชัยว่าคลิปสองคลิปหลังคลิปวิดีโอนะครับ ก็อยู่ในมือถือของโทรศัพท์คุณแตงโมจริงครับ และก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จริงครับ แล้วก็เลขเวลาที่ขึ้นก็เป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเก้า นาทีกับ ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบสอง นาทีในสองคลิปอยู่บนบกนะครับ ก็ปรากฏว่าตัวเลขขึ้นบนหน้าจอของโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมเป็นเรื่องจริง ก็คงเหลือแต่ว่าเจ้าที่รัฐจะไปแสวงหาข้อเท็จจริงและใช้ประโยชน์จากข้อมูลนี้อย่างไร แต่สิ่งที่เราได้ประสบการณ์ในครั้งนี้ผมเองได้รับโดยตรงเลยนะครับกระบวนการ บั่นทอนดิสเครดิตข้อมูลนี้อย่างเต็มที่ และขบวนการบั่นทอนนี้เมื่อพวกเราให้ ตรวจทานโดยคุณเอกราชนามโภคินนะครับ พบว่าเป็นบัญชีที่มีการจัดตั้งเป็นอวตารหรือไม่มีตัวตน และมีมีขบวนการกดไลค์ แล้วก็มีขบวนการจัดตั้งเพื่อทำให้เชื่อว่าข้อมูลที่บังแจ็คเปิดสองคลิปวิดีโอนี้ มีผู้รับจ้างถ่ายทำและส่งให้บังแจ็ค เมื่อเราตรวจ ขึ้นครับ แล้วก็เป็นบัญชีปลอม และ ไกลกว่านั้นนะครับบัญชีเหล่านี้เมื่อสืบค้นย้อนหลังพบว่ามีเป็นขบวนการ ที่ปั่นกระแสจนท่วมโซเชียลมีเดียว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวัง เป็นคนอยู่เบื้องหลัง เพราะฉะนั้นแล้วเราจึงเห็นประสบการณ์ตรงว่าทำไมข้อมูลของบังแจ็คถึงได้ถูกลดทอนความน่าเชื่อถือในรอบสามปีที่ผ่านมาจนไม่สามารถถูกปลุกขึ้นมาให้มาวิเคราะห์จากข้อเท็จจริงเหล่านี้ได้เชื่อว่าเป็นมีขบวนการบั่นทอนความน่าเชื่อถือของข้อมูลนี้อยู่จริงครับ และเรากำลังสืบค้นนะครับของเครือข่ายนี้อยู่อีกไม่นานเราก็จะรู้ด้วยว่าเป็นเครือข่ายใครและทำอะไรบ้าง ดังนั้น ในคืนนี้นะครับขอเรียนสื่อมวลชนที่ต้องการทราบความจริง ไปรับ ไปช่วยกันเป็นสักขีพยานเพราะโทรศัพท์เครื่องนี้จะไม่ถูกแตะ โดยนิ้วมือใดของคุณหมอธวัชชัยเลย เข้ามาก็ใส่บรรจุภัณฑ์เรียบร้อย แล้วก็จะส่งมอบให้กรมสอบสวนคดีพิเศษโดยตรงโดยไม่ผ่านใครทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นแล้วขอให้เชื่อมั่นว่าข้อมูลจะเป็นอย่างไรก็จะเป็นอย่างนั้นที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ โดยคุณบังแจ็คได้ backup ข้อมูลเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันเพื่อเป็นการตรวจทาน หากมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลหรือลบข้อมูลจากกระบวนการใดก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลนี้จะไม่หายนะครับ และเราก็เชื่อว่าถ้ากรมสอบสวนคดีพิเศษได้โทรศัพท์เครื่องนี้ประกอบกับโทรศัพท์ที่เหลือย้อนหลังและข้อมูลโทรศัพท์ทั้งหมด เชื่อว่าเราจะได้ความจริงประจักษ์ชัดแจ้งขึ้น ดังนั้นคืนนี้นะครับ คุณหมอธวัชชัยคาดว่าจะมาถึงที่สนามบินประมาณเที่ยงคืน ยี่สิบ นาทีโดยประมาณนะครับ แต่เวลาจองห้อง วี ไอ พี เราอยู่ระหว่าง ห้าทุ่มถึงตีสาม กว่าจะออกมากว่าจะเตรียมการกระบวนการในการที่จะส่งมอบและรวมถึงแถลงข่าวก็อยู่ในช่วงนี้ ถ้าพี่น้องสื่อมวลชนท่านใดจะจัดกำลังนะครับ หรือจัดเวรที่จะไปก็อยู่ช่วงเวลานี้นะครับ ดึกมากและผมกับคุณอัจฉริยะก็จะไปด้วยนะครับ ทีนี้ ประการถัดไปก็คือนอกจากแสดงเราขอขอบคุณนะครับ ทั้งบังแจ็คมาณโอกาสนี้ ได้แสดงสปิริต สัญญาของลูกผู้ชายและสัจจะ แล้วก็การจะพิสูจน์ความจริงว่าสิ่งที่บังแจ็คพูดที่ผ่านมาเป็นเท็จหรือจริง แล้วก็ขอขอบคุณคุณหมอธวัชชัยที่มีความกล้าหาญในภารกิจที่เสี่ยงขนาดนี้ เพราะรอบนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับขบวนการใหญ่มากที่ไม่ใช่เฉพาะข้าราชการแต่อาจจะมีเครือข่ายนักการเมืองเกี่ยวข้องด้วยนะครับ และก็ผู้ทรงอิทธิพลอื่นๆ แต่เราก็จะเดินหน้าต่อไปนะครับ และเราก็ยังเชื่อมั่นในกรมสอบสวนคดีพิเศษชุดนี้อยู่ต่อไป